แมลงเต็มเลย
มองไม่เห็นเลย
ไก่ป่า หรือ ไก่เถื่อน แกลลัส แกลลัส จัดอยู่ในวงศ์ตระกูลไก่ฟ้าและนกกระทา จัดเป็นนกที่มีขนาดเล็กถึงขนาดกลางลำตัวอยู่ที่ 46 ถึง 73 เซนติเมตร พบกระจายอยู่ในเขตศูนย์สูตร โดยมีกระจายตั้งแต่ประเทศอินเดียจนถึงเวียดนาม รวมถึงประเทศจีนตอนใต้ เต่าซูคาต้า จัดเป็นเต่าบกที่มีความใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก
มันนิ่งเลย
ม้าแคระ มินิเอเจอร์ฮอร์ส กำเนิดจากการผสมพันธุ์โดยการคัดเลือกจากมนุษย์ โดยส่วนสูงของมันมักจะอยู่ที่ 86 ถึง 97 เซนติเมตร
เมีอร์แคท เมีอร์แคท เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีขนาดเล็กในวงศ์พังพอน อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าและทะเลทรายในแอฟริกา มีนิสัยอยู่รวมกันเป็นฝูง แข็งแรง และปรับตัวเก่ง
เม่นแคระเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีขนาดเล็ก มีขนแหลมคล้ายหนามปกคลุมตัว ออกหากินเวลากลางคืน กินแมลงเป็นหลัก สามารถม้วนตัวเป็นก้อนเพื่อป้องกันตัวเองได้
วิทยาศาสตร์ของมันก็คือ คาลิทริกแจ็คคัส ซึ่งมันเป็นลิงที่มีขนาดเล็ก โดยจะพบในป่าฝนเขตร้อนของอเมริกาใต้ ลักษณะตัวของมันจะมีขนปุกปุยและหางยาว มันมักจะอาศัยอยู่ในฝูง และมักจะกินผลไม้ กินแมลง และขี้เลื่อย มักเป็นสัตว์ที่แอคทีฟ
เจเน็ต อยู่ในสกุล เจเนตตา ซึ่งประกอบด้วยสุนัขพันธุ์แอฟริกันขนาดเล็ก 17 สายพันธุ์ ยีนทั่วไปเป็นยีนเดียวที่มีอยู่ในยุโรปและเกิดขึ้นในคาบสมุทรไอบีเรีย อิตาลี และฝรั่งเศส
แรคคูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ขนาดกลาง มีขนสีเทาหน้าเป็นเอกลักษณ์ด้วยลายคล้ายหน้ากาก อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือ เป็นสัตว์ฉลาด อยากรู้อยากเห็น และปรับตัวเก่ง กินได้ทั้งพืชและสัตว์ มักออกหากินเวลากลางคืน และสามารถใช้เท้าหน้าได้คล้ายมือคน
สกังค์ เป็นสัตว์ประเภทขนาดเล็กจนถึงปานกลาง มีประสาทสัมผัสการดมและการได้ยินที่เยี่ยม ทว่ามีประสาทสายตาที่แย่ และเมื่อหลงทางจะไม่สามารถจดจำถิ่นฐานที่ตัวเองเคยอยู่ได้ เฟอร์เร็ต นับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีจำนวนชิ้นกระดูกสันหลังมากที่สุดในโลก โดยมีกระดูกที่ต้นคอถึง 7 ชิ้นและสะโพกถึง 6 ชิ้น นั่นจึงทำให้เฟอร์เร็ตสามารถที่จะมุดหรือลอดไปตามโพรงหรือว่ารูเลี้ยวต่างๆได้อย่างยืดหยุ่นและคล่องแคล่ว
ลา ลาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงศ์ม้า มีขนาดเล็กกว่าม้า แต่แข็งแรงและอดทน อาศัยอยู่ในหลายภูมิภาคทั่วโลก มักใช้เป็นสัตว์พาหนะ
อีกัวน่า เป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทกิ้งก่า มีขนาดใหญ่ หางยาว และมีหนามตามแนวหลัง พบมากในอเมริกากลางและอเมริกาใต้
หมาจิ้งจอกน้ำตาล หรือบราวน์ฟ็อกซ์ เป็นสุนัขป่าในตระกูลแคนิเด มักพบอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือและยุโรป ซึ่งขนาดลำตัวของมันอยู่ในระดับปานกลาง และมีขนสีน้ำตาล อาศัยอยู่ในป่าและทุ่งหญ้า
คาปิบาร่า หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ ไฮโดรโคเอลัส ไฮโดรโคเอลิส คาปิบาร่าเป็นสัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดในโลก อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ใกล้แหล่งน้ำ พวกมันเป็นสัตว์สังคม อยู่กันเป็นฝูง ว่ายน้ำเก่ง และกินพืชเป็นอาหาร มีนิสัยรักสงบ เป็นมิตร และสามารถอยู่ร่วมกับสัตว์อื่นได้ดี
แพะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงศ์ตระกูลเดียวกับแกะ เลี้ยงง่าย แข็งแรง ปรับตัวเก่ง พวกมันกินพืชเป็นอาหาร ปีนป่ายเก่ง มักพบในพื้นที่ภูเขา
เต่า เป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ช้า อาศัยอยู่ในช่วงชีวิตหนึ่งอยู่ในน้ำ ซึ่งอาศัยได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม รวมถึงบนบก และเราจะเรียกมันว่าเต่าบก
จระเข้ จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ มีฟันแหลมคม ขากรรไกรทรงพลัง และเป็นนักล่าที่เก่งกาจ พบได้ในแม่น้ำ หนองน้ำ และบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำเค็ม เช่น จระเข้น้ำเค็ม เป็นสัตว์เลือดเย็นและมีอายุยืนยาว ปลาช่อนอเมซอน ปลาช่อนอเมซอนเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่พบในลุ่มน้ำอเมซอน มีลำตัวยาวเป็นทรงกระสวย ปกคลุมด้วยเกล็ดหนา สีออกเขียวหรือเทา และมีลวดลายสีแดงบริเวณหาง โตเต็มที่อาจยาวได้ถึง 3 เมตร และหนักมากกว่า 200 กิโลกรัม เป็นปลาที่หายใจด้วยเหงือกและปอด จึงสามารถขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำได้ กินสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นอาหาร
ม้า
และเป็นที่นิยมเลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือในฟาร์มการค้า
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่วิ่งเร็วและแข็งแรง มีสี่ขา หางยาว และแผงคอพบได้ทั่วโลก มักใช้ในการขี่ เดินทาง และกีฬา